เล่นไหนดิเพื่อน
ตอกเท้านะ คนลงเยอะ กี้ฮะเขาเล่นจะประคองสต็อกเท้าวะ ซื้อ ยู เอ วี ติ๊กๆอะลงมาเป็นตายลงมาเป็นตายอะ บ้านท็อกซิกดีก็ปะมันได้ลงมือแล้วไปสต็อกเท้าแล้ว
ไปไปบ้านท็อกซิกเนี่ย
ลงข้างๆตัวหนึ่ง เออมันลงไหนแล้ววะจันหลุมวะ เอ๊ะที่หามันหล่อนตัวไอ้ภูคนหนึ่งนะ ไปไหนแล้ววะ
เออ
คงมีในบ้านนี่วะ โอ้หล่นไปปุ้นไป ได้กับภู
ได้ได้
หอมไหนหอมไหนหอมไหน ตัวแตก
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันเลย
มาใจคนเก่าเนาะเกิด
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น ไปนู่นแล้ว
เออหนีไปปุ้นวะ
มันลอยอยู่กี่
เกิดปุ๊บอันนี้ปั๊บเฮีย
บ้านท็อกซิกว่ะ
คนย่องเมื่อกี้ในข้างล่าง
เหรอ
บ้านท็อกซิกอะเอาไปเอายากเว้ยเฮีย ให้ยิงจนตายเลยตะกี้ ได้เว้ยมันนับคิวเว้ยสงสัยนับเพื่อพีคิน โอเคโห ไหนอยู่บ้านไหนอยู่บนห้านนะวะ เอามันได้เลยเว้ยผู้มันถ้ามันอยู่ห้านนะ
หัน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 เฮ้ยหลังหลังหลังทำตัว เอ้าหายไปหมดเลย
เอ้าเนาะหลังเอาคนหนึ่ง
ตรงนี้
เฮ้ยบนหลังคะชั้นสองชั้นสอง เฮ้ยทำไมได้เอ็กซิสเฉยแล้วว่าให้ยิงจนแตก
โอ้อันนี้ก็อยาก
เอ้า เอ้าตอนนี้แฮมได้กับจ้างมาได้อะไรอ่ะ ดีมยิงมาแค่แมนเท่าไรนะ
มัน เอาเบิร์ดเลยเฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยข้างไงนะกะ กำลังใส่เกาะอยู่ไอ้สัส
เอา อันนี้เกาะกะ
เออ
ยิงหาโป๊ะแปะโป๊ะแปะอะไรเฮีย
เดี๋ยวมันก็ฆ่าตัวตายมั้ง ตายแล้ว แตก เดี๋ยวซาวเจ็ดแล้วดู อย่างเร็วเอ้าใครยิงวะ
เฮ้ย ไป
แป๊กไหนไปเหี้ย
บ้านท็อกซิกมัน
ฮัลโหลหน้าตัวหนึ่ง หอมนี่เหรอ ใครลงมาใหม่วะ ระเบิดควันพิษนี่ใครขว้างอ่ะ
มันหรือเปล่า
เอาพี่พีมาได้ขว้างอ่ะแสดงว่าเออเจอแล้วเจอแล้วหน้าเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ในรถบัสอยู่ในรถบัส
ว่ามีมีสไน
มันตะไนยิง
อ้าวเหี้ยยิงมาโดน
ตายไปแล้ว
ไม่มันหล่นไปฝั่งปุ้นบวยเอาไปเหี้ยอะไรกะ มีปุ๊เราอะอะไรกะ
อ๋อ อยู่อยู่ข้างรถดำแล้วพี่ รถดำข้างหน้ารถเมล์ รถบัส วิ่งออกไปทางรถบัสยิงกันอยู่ยิงกับใครไม่รู้
ในไหนอ่ะ
นอนอยู่ นอนอยู่ข้างใน
มีแฮมก็บ่ะ อ๋อไอ้บูโหลดเหรอว่าใครโหลด กี่วู้สไนว่ะสุดปุ่นเลยว่ะ
มีสองอัน
ยิงได้ว่ะบู <laughs> อันนั้นพี่คิมอันนี้ละ
ตายแล้ว
ตายเนาะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
หลัง
อ๋อไอ้สัส หนาวนะหล่นออกอยู่นอกปุ่น อันนี้มันเอาปืนอย่างมาวะ เอ็ม โฟร์ กับแม็กนัม รถเพกันหนึ่งเนอะ ลงลงคนลงหน้านี่ก็คนหนึ่ง
ติงแลกติง
ลงลงคนละวะลงตีเก่าเลยวะห้องนี้เนอะ
ฮะ
สีเขียวเนอะ
ลงไปเก็บของแล้ว
นี่ครับ
ตายเมียมคนห้องเนี้ย แม่มคน
รถรถเข้าหลัง
มีคนโดนแม่มคนวะ ตายก่อนไอ้บนรถ
น่าจะน่าจะมาค้าง
โอ้โหหายิงมาโดนนั่นแต่แก โอ้ เกือบแพ้กันไฟอ่ะรุดแท็กมันแต่อะ เอ้ย ขอบกำแพงฝั่งนี้มี
เนาะ
ดูดูห้องนี้คนหนึ่ง โอ้หลังนี่เหรอ
ฮะเออฮะมีเกาะนะ
เป๊ะแตก
โล่งเลยเดินตัวเปล่าเลยเพื่อน
อ๋ออยู่ อุ้ยเหี้ย
มีมีคนโดดลงมาต่อตัวที่มันกล้าแตกตะกี้ตัวนั่น
อ่ะละอ่ะละ
หมุนนะ
ตาย พี่คิมหลังกำแพงที่พี่คิมอยู่อ่ะมันมีตัวหนึ่งตะกี้เห็นมันยิงกันอยู่ เห็นมันยิงกันนะ
รถมา คนยิงตัวก้นหามาตัว
อ๋อนะอ๋อฮะ นอนเหียนี่ตัวหนึ่งแล้ว
อู้โดนสตัน
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
อ้อมเดี๋ยว
เอาก่อนเอาก่อนมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมเอามากองมา
มันอ้อมมันอ้อม
ก็แตกละตรงข้างเนี่ย แตก
โอ้สไนอยู่ฝั่งนี่ อีกฝั่งของกำแพง
ภาคหนึ่งเลยกะ
เออแฮมฝั่งของกำแพงนะอุ้ยหลังแฮมสไนว่ะ เกาะกูแตกเลยเฮียดีมาเตอร์เดียวบนล่วง
ยังอยู่อยู่
เฮ้ยผู้หน้าหน้าฮะหน้าฮะหล่นมาอะไรเพื่อนหล่นมาอะไรเพื่อน <laughs> หล่นมาอะไรเพื่อน
เรียบร้อย
เอออามีเกาะไอ้เหี้ยนอกระยะตัว
ก็
<laughs> ดีอะบอก
เฮ้ยว้ายพี่ผม
บอกว่าดีๆบอกว่าขี่มาเอาหรอปะ
เล็บไปเมื่อกี้
อยู่ไหนวะ
อ๋อมีคนยิงผม โอ้โหจะตายจะตายจะตาย
เอ้า
เอ้าถึงร้านเฉยเลย
รวยเก่งกูเก่งไง
มีคนมา
ไอ้หยังยิงใครซัด
เนี่ยเดซเลนน่ะพี่ <laughs> เห็นไหม มันอาถรรพ์นะพี่ มันมันเอามาแต่มันก็ยังไม่ได้กดว่ะ แต่มันเกาะตกทีละห้าตลอดเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ย
แม่งยังเปิดเปิดนี่เองไงโคตรแรงเลย
เดี๋ยวมาแล้ว
นะฮะเนี่ย หรือเปล่า หมีเว้ย บนหัวฮะก็ปะบนหัวฮะแต่
สองตัวสองตัวไอ้เหี้ยสองตัว
หลังแฮเว้ย โอ้โห อ้าโดนอายุไอ้จัด <laughs> เออเกมเมื่อกำ ตะกี้ฮะกำปืนโกนไว้ถ้าปืนเป็นปืนนี่ไงตายกูละ
ฮะสองตัวปุ๊บฮะหล่นรอเลยเพื่อน หลังหลัง
มาหน้ากับปืนโกนเลยแต่แค่กับปืนนะที่ตายละ
เหนียวจัดจัดบอกเลยเหนียวจัด
เอาเกาะฉันคืนมา เฮ้ยใครมาวะใครมาวะ ฮัลโหล โอ้แปะ อ้ายอ้ายไอ้ยาโดนสตันตายเลยลงมาใหม่แอม ลงข้างพีคีเหมือนพ้นนะ แหม ไอ้ห่าโดนสตันมาเลยอะ อ้อมปะ
โอ้ เยอะเยอะจัดจัดเยอะจัดจัดพี่กิม ผมก็จะวิ่งล่อให้ไอ้พวกพี่อะ คิมเราจะเซอร์ไวพี่หนีก่อนก็ได้ผมว่า
เอ้ยโดดลงมาใหม่หน้าพี่คิมหนึ่งตัว
ไปบ่อยเหรอ
เอามีหอบนี่คนหนึ่งลูก
ของปลาได้ปลาทิ้งให้หมด เราที่สองได้ไงวะพี่ เฮ้ยมีกี่ตัวมีกี่ตัวลงมาวิ่งลงมาเว้ยเพื่อน
หลังเอาคนหนึ่งเฮ้ย หลังกำแพงพูดก่อนนะ ขอเกาะสักอันได้ไหมขอเกาะสักอันได้ไหมเกาะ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  ได้เกาะแล้วปะ ใครเปิดหม้ออยู่นี่ปะสไนวะ
โอ้
ยัง
ตังผมเก็บอย่างเยอะ
เปิ่นเปิ่นฮะไปล่าเปิ่นยังเปิ่นมาล่ายิงบ่ ว่าแต่ว่าดีเอาบ่มีอันนี้วะ
จะล่ามันนั่นน่ะมัน อยู่อยู่มุมเออมุมมุมขวาเออน่ะน่ะกระโดดอย่างเงี้ยน่ะเออเออน่ะ เออ
สองคนเลยกะ
ไม่นะ ผมกำลังห่าง
ก็หามาผิดมุมว่ะ โอ้โดนอย่างเนี้ย <laughs> ทีหนึ่งเลย
หนึ่งเลย
โหดจัดประหลัดบอก